อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดนะคะ ผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ ขีดเส้นให้รัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ชี้แจงนโยบายเงินดิจิทัลภายใน สามสิบ วัน ส่วนรายละเอียดล่าสุดเป็นยังไง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก่อนไปรับชมเนื้อหาข่าวสารนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์มาให้บุ๋มด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะ ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะคะ ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้มีการกล่าวถึงความคืบหน้านะคะสำหรับคำร้องของภาคประชาชนนะคะ ที่ได้ยื่นคำร้องมาให้มีการตรวจสอบนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โดยมีการระบุว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการสอบถามความชัดเจนของทางรัฐบาลในการดำเนินนโยบายแจกเงินดิจิทัล และสอบถามความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับนโยบายดังกล่าวเพื่อที่จะนำมาประมวลเข้ากับกฎหมายว่านโยบายดังกล่าวนั้นขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะหลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ได้รับข้อมูลการชี้แจงของทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีการประชุมหารือร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อวิเคราะห์ดูข้อมูลว่านโยบายนี้จะเป็นไปในแนวทางไหน ซึ่งก็มีการกล่าวนะคะว่าเราได้แจ้งรายละเอียดไปแล้ว รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบาย การปฏิบัติตามนโยบาย โดยอยู่ระหว่างให้หน่วยงานนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นเพื่อนำมาประมวลและวิเคราะห์ ร่วมกันว่าขัดหรือไม่ขัดนโยบายหรือขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ อันนี้นายสมศักดิ์ก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะ เมื่อถามว่าผู้ตรวจการแผ่นดินให้กรอบเวลารัฐบาลในการชี้แจงกลับมายังผู้ตรวจการแผ่นดินเท่าไหร่ นายสมศักดิ์ก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าตามระเบียบปฏิบัติให้เวลาหน่วยงานชี้แจงภายใน สามสิบ วัน ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งเรื่องไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามกรอบเวลาพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดิน เมื่อได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้ว การตรวจข้อกฎหมายก็คงใช้เวลาไม่นาน แต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าความคิดเห็นของหน่วยงานที่กำกับดูแลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายดังกล่าวนั้น รวมถึงข้อเท็จจริงที่จะได้รับด้วย ซึ่งเขาก็จะพยายามให้ได้ผลการพิจารณาออกมาโดยเร็ว เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงด้วย ซึ่งภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ ก็ราวๆเดือนมกราคมเราอาจจะได้ทราบเรื่องราวกันนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะมีข้อพิพาทอย่างไรบ้างนั่นเองเนาะโอเคค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ตามติดให้ทุกคนมาได้รับทราบกันนะคะ และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ